หากกล่าวถึงอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คงจะไม่มีใครไม่รู้จักเมโสโปเตเมีย เมโสโปเตเมียคือดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำไทรกริสและแม่น้ำยูเฟรติส และปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก ระหว่างสองฝั่งแม่น้ำทั้งสอง เป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ความอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้กลุ่มชนต่างๆ ที่อยู่โดยรอบเข้ามาทำมาหากิน และสร้างสรรค์อารยธรรมขึ้น รวมทั้งถ่ายทอดอารยธรรมจากกลุ่มหนึ่งสู่อีกกลุ่มหนึ่ง ทำให้เกิดอารยธรรมแบบผสม สำหรับแหล่งกำเนิดอารยธรรมแห่งแรกในเมโสโปเตเมีย คือบริเวณซูเมอร์ และผู้คนสร้างสรรค์อารยธรรมในยุคเริ่มแรก คือชาวซูเมเรียน เมื่อประมาณ 4,000 ถึง 2,500 ปีก่อนคริสต์ศักราช สัตว์ประจำเมโสโปเตเมียคือวัวกระทิง วัวกระทิงแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ และบริเวณซูเมอร์เป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์จากดินตะกอนที่ทับถมอยู่บนฝั่งแม่น้ำ มีฝนตกน้อย พื้นที่ที่ห่างจากแม่น้ำจะแห้งแล้ง แต่บริเวณสองฝั่งแม่น้ำจะมีน้ำเอ่อท่วมขัง ทำให้ชาวซูเมเรียนรู้จักทำนบกั้นน้ำสองฝั่งแม่น้ำ ขุดคลองระบายน้ำ และทำประตูน้ำ นอกจากนี้ชาวซูเมเรียนยังรู้จักประดิษฐ์วงล้อ ทำให้เกิดการขนส่งสินค้าไปแลกเปลี่ยนกับดินแดนใกล้เคียงสะดวกขึ้น และทำรถศึก และเกวียนโบราณสำหรับทำการศึก สถานที่สำคัญต่างๆ ในเมโสโปเตเมีย เป็นสถานที่ที่แสดงออกถึงอารยธรรมอันเก่าแก่ของชาวซูเมเรียน มีการปกครองแบบนครรัฐ City State แต่ละนครรัฐประกอบด้วยบริเวณเมือง พื้นที่เกษตรกรรม และหมู่บ้านที่อยู่รอบๆ บริเวณสำคัญของเมือง คือวัดหรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นที่ประทับของเทพเจ้า เรียกว่าซิกกุรัต ซึ่งมีรูปร่างคล้ายพีระมิดของอียิปต์ ชาวซูเมเรียนเป็นชนชาติแรกที่รู้จักประดิษฐ์ตัวอักษร โดยเฉพาะได้คิดค้นวิธีการเขียนเป็นภาพบนแผ่นดินเหนียว โดยเขียนด้วยปากกาที่ทำจากต้นอ้อตรงปลายทำเป็นรูปสามเหลี่ยม เรียกว่าอักษรคูนิฟอร์ม จารึกลงบนแผ่นดินเหนียว และชาวซูเมเรียนยังมีนักรบโบราณ ที่มีความเคร่งครัดในเรื่องของการรบ และนำมาสู่ความมั่นคงอย่างในปัจจุบันของดินแดนแถบเมโสโปเตเมีย สถานที่ต่างๆ ในเมโสโปเตเมียในอดีตสะท้อนถึงอารยธรรมที่ยั่งยืนมาถึงปัจจุบัน